วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เช็ดเก็บฝุ่นกันนะคะ ค่ะที่ร้านนะคะจะมีทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ แล้วก็ 2 ขนาดให้เลือกซื้อนะคะ จะมีขนาด 500 ml นะคะ แล้วก็ขนาด 3.8 ลิตรค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้กับพื้นอาคารบ้านเรือนนะคะ หรือจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตกับเฟอร์นิเจอร์ให้ดูนะคะ วิธีใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงฉีดใส่ผ้านะคะ แล้วก็เช็ดได้เลย แค่นี้นะคะ ฝุ่นที่ติดกับเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ ก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย นี่นะคะสะอาดเอี่ยมมากๆ ไม่มีฝุ่นแม้แต่น้อย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 055-303-641 หรือแอดไลน์ @chemwcc ได้เลยค่ะ